สาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักอนิเมะ love com แสนหวาน ที่น่าจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ย ฟินจิกหมอนกันน่าดู จากตัวเอกที่มักจะลืมแว่นอยู่เป็นประจำ และต้องให้พระเอกเนี่ยคอยดูแลอยู่เสมอ แต่นางเอกอย่างมิเอะเนี่ยเธอเนี่ยจะลืมแว่นบ่อยไปไหมนะ ลืมแว่นบ่อยไปเป้า เพราะไอ้มังงะหรืออนิเมะ love com เรื่องอื่นๆเนี่ยที่มีเหตุการณ์แปลกๆ ให้พระนางเนี่ยมาใกล้ชิดกันผมก็พอเข้าใจได้ ทั้งแอบสูบบุหรี่หลังร้านและพูดคุยกัน ติวหนังสือให้แบบที่เห็นกันบ่อยๆ พระเอกจืดจางและมีแค่นางเอกที่เห็น หรือเอาแบบบ้าๆไปเลย ก็แบบไปเจอเอเลี่ยนกับผีมา แล้วค่อยมาเริ่มต้นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก็เข้าใจได้ แต่ไอ้ตัวเอกลืมแว่นเนี่ยผมเนี่ยไม่ไหวจริงๆว่ะ แล้วตัวเอกเนี่ยก็ไม่ได้สายตาสั้นแค่หลักสิบหรือหลักร้อยต้นๆแน่ๆ เพราะว่ามันต้องสั้นกว่านั้นมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่ตัวมิเอะเนี่ยมองพระเอกของเรานะฮะ ผมจำชื่อพระเอกไม่ได้นะโทษที แบบเธอเนี่ยแทบจะเอาหน้าจุ่มพระเอกอยู่แล้ว ซึ่งผมเนี่ยที่สายตาสั้นประมาณ ห้าหกร้อย เนี่ยก็เข้าใจเลยว่าถ้ามันสั้นขนาดนั้นน่ะมันต้องมองประมาณนั้นจริงๆถึงจะเห็น ผมเวลาถอดแว่นนะครับมองออกจากตัวเองได้แค่คืบหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งการที่ตัวเอกสายตาสั้นระดับนั้นน่ะมันเป็นค่าสายตาที่ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยขาดแว่นเลยเว้ย คือแบบคนใส่แว่นแบบผมอะแค่ตื่นมาแล้วคลำหาแว่นไม่เจอก็แทบจะลงไปชักแงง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 แบบมดจีเดอะร็อกแล้วอะแต่แบบเรื่องนี้นะน้องมิเอะลืมแว่นบวกกับทำพังมันว่าเล่น คือแบบผมอยากถามจริงน้องมิเอะจัง
เฮ้ยเกียร์
ลืมได้จริงๆเหรอ
เกียร์ เกียร์
ฮะอะไรนะ เออสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะฮะ เป็นเรื่องราวที่น่าอ่านน่าดูจริงๆ เหมือนเราเนี่ยซื้อตั๋วไปดูความสัมพันธ์ของคู่พระนางนะครับ ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้น จากการที่นางเอกนั้นลืมแว่น และชมความโก๊ะโก้เปิ่นๆของเธอ รวมถึงตัวพระเอกของเราด้วยนี่แหละ ที่อยากจะดูแลเธอเหลือเกิน เวลาที่เธอนั้นลืมแว่นแล้วก็มาทำตัวโก๊ะใส่นะนะโดยสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะครับหรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือสุกินาโกกะเมกาเนโววาสุเรตะก็เป็นมังงะที่ได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารกังกังโจ๊กเกอร์ในเครือของ Square Enix ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ออกฉบับรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด สิบ เล่ม ซึ่งลิขสิทธิ์ในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นของ luckpim นะครับออกมาแล้วทั้งหมด ห้า เล่มด้วยกัน โดยจุดเด่นของเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะว่ามันคือความโกโก้เปิ่นๆของนางเอกนะครับที่ลืมแว่นแล้วก็ต้องให้พระเอกอย่างโคมุระคุงเนี่ยมาดูแลจำชื่อพระเอกได้แล้วแฮะ ซึ่งการลืมแว่นนั่นแหละมันเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ใกล้ชิดกัน และได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ซึ่งมันก็เป็นแบบว่าความใจดีของโคมุระด้วยแหละ แล้วก็เป็นความที่โคมุระนั้นเป็นห่วงเธอมากๆ แล้วด้วยนิสัยที่เข้าใจยากของนางเอกนะครับทำให้โคมุระก็ต้องแบบว่าอะไรวะ พูดถึงเราปะวะแบบเธอคิดอะไรกับเรากันแน่อะไรประมาณนั้น แบบว่าพระเอกอย่างโคมุระเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนางเอกอย่างมิเอะด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความน่ารักฟุ้งฟิ้งแล้วก็มีความอีหยังวะอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ก็เป็นเรื่องที่อ่านได้เพลินๆฮะ โดยความน่าสนใจเนี่ยก็คือในตัวของอนิเมะนะครับที่ได้สตูดิโออย่างโกแฮนเนี่ยมารับหน้าที่รังสรรค์ตัวอนิเมะจากที่ผมดูในตัวอย่างนะครับหรือ พี วี เนี่ยโอ้โหโกแฮนเขาเอาจริงมากๆเลยนะ แบบว่าทั้งการจัดสรรซีนนะครับการเล่นมุมกล้องต่างๆ หรือแม้แต่จะเป็นงานภาพนะครับที่มีทั้งแสงสีเอฟเฟกต์แล้วก็เงาอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งใจทำมากๆเลยนะครับคือแบบถ้าเทียบกับอนิเมะ love com เรื่องอื่นๆเนี่ยคือเรื่องนี้แบบงานภาพแบบเวอร์จัดๆแบบว่าโกแฮนลงทุนกับอะไรอย่างนี้เหรอเยี่ยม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 แบบมีอนิเมะ love com ภาพสวยๆงานคมๆให้ดูเนี่ยเออยังไงผมก็ shut up and take my money อะเนาะซึ่งเอาจริงๆงานเก่าๆของโกแฮนเนี่ยผมก็แทบไม่รู้จักเลยนะครับเพราะเขาเนี่ยเรียกได้ว่าทำแต่ อนิเมะแบบว่าเฉพาะกลุ่มเหรอมั้งเพราะผมเนี่ยไม่เคยดูเหมือนกัน โดยไอ้เรื่องที่ผมรู้จักและเป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือเรื่อง K นั่นเองครับเป็นเรื่องเดียวที่ผมรู้จักก็ต้องมารอดูกันว่างานภาพในเรื่องเนี่ยมันจะสวยสดงดงามอร่ามแท้และตะลึงเหมือนใน พี วี หรือเปล่านะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมคาดหวังไปแล้วนะฮะบอกเลย ซึ่งเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง K Project ไปแล้วนะครับผู้กำกับของเรื่องนี้ก็ได้ผู้กำกับประจำค่ายนั่นแหละที่เคยกำกับเรื่อง K Project มาแล้วนะครับอย่างคุณคุโดซุซุมุนะครับมากำกับเรื่องนี้ให้ฉะนั้นเออมุมกล้องนี่มันแหวกแนวเท่เจี๊ยบจ๊าบที่เราเห็นใน พี วี เนี่ยที่มันแบบว่าเฮ้ยอนิเมะ love com เนี่ยจะมีมุมกล้องเฟี้ยวฟ้าวทำไมก็นั่นแหละฮะอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้กำกับก็ได้ไหนๆเราก็จบใน part ของเนื้อเรื่องย่อนะฮะแล้วก็ตัวของสตูดิโอไปแล้วงั้นก็มาที่ part ของนักพากย์กันดีกว่า โดยเอาแค่ตัวหลัก สอง ตัวอย่างพระเอกและนางเอกของเราแล้วกันนะฮะกับตัวของมิเอะ ไอโดยจะได้คุณวาคายามะชิออนมาพากย์ให้นะ ซึ่งเธอนะครับก็เป็นคนพากย์ Destiny นะครับจากทักโอปัส Destiny นะครับอนิเมะที่ co ระหว่างแมปป้ากับแมทเฮานะส่วนตัวพระเอกของเรานะครับอย่างโคมุระ คาเอเดะนะครับก็จะได้คุณอิโต้มาซาชิโร่นะฮะเจ้าของเสียงพากย์ฮาชิบะเคียวยะนะครับจากเรื่องโบคุทาจิโนะรีเมคย้อนเวลารีเมคชีวิตนั่นเองก็ต้องมารอดูกันในเรื่องแหละว่าเขาเนี่ยจะพากย์เสียงความเป็นห่วงของโคมุระออกมาได้ดีแค่ไหนเออไม่ใช่เป็นห่วงดิแบบว่าสงสัยมากกว่ามั้งโคมุระแบบว่าเอวันนี้คุณมิเอะลืมแว่นอีกแล้วจะเป็นอะไรไหมนะประมาณนี้ ซึ่งจากที่ดูในตัวอย่างก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ บอกได้เลยว่าสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะครับเป็นอนิเมะที่ผมเนี่ยเฝ้ารอแน่ๆเลยฮะใน summer หรือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะฉายในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ประเทศญี่ปุ่นนะนะส่วนประเทศไทยนะครับแพลตฟอร์มไหนเนี่ยจะนำเข้าเรื่องนี้เข้ามาก็อย่าลืมจ้างผมแล้วกันไม่รู้จ้างทำไมแต่ว่าจ้างผมหน่อยแล้วกันนะฮะเอ่อหาเงินจ่ายค่าเน็ตฮะและถ้าคุณชอบคลิปสบายๆแบบเอ่อต้นคลิปไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับและก่อนจากกันนะครับทุกคนคิดว่าการที่มิเอะลืมแว่นเนี่ยเป็นแผนหรือว่าเธอลืมจริงๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างด้วยนะสำหรับผมเนี่ยไม่มีทางเลยฮะที่คนเราเนี่ยจะลืมแว่นได้ขนาดนี้ฉะนั้นฮะเธอแค่โกโก้เปิ่นๆเฉยๆอะไร คิดว่าผมจะพูดว่ามันเป็นแผนเลยไง คนบ้าอะไรจะยอมลำบากเพื่อแผนขนาดนี้ มันไม่มีหรอกใช่ครับ มันเป็นแผน
小村、外野。
สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วฮะ อย่าลืม enjoy กับน้องแว่น เรียกน้องแว่นไม่ได้ด้วย เอ่อ อย่าลืม enjoy กับน้องลืมแว่นกับโคมุระคุงด้วยล่ะ บ๊ายบาย